การเป็นนักบินอวกาศดูเท่มาก แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิด นอกเหนือจากการดูแลรักษาเรือที่แล่นผ่านอวกาศแล้ว งานประจำวันที่เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของเรายังเป็นความท้าทาย และจำเป็นต้องมีโปรโตคอลพิเศษในอวกาศ มากรู้มากเห็น ค้นพบเพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติม หนึ่ง นักบินอวกาศไม่สามารถบริโภคขนมปังได้ ขนมปังมีความเปราะและแตกเป็นอนุภาคขนาดเล็กได้ง่าย และเศษขนมปังจะลอยอยู่ทุกที่ สิ่งนี้สามารถสร้างความเสียหายให้กับเครื่องจักรหรือนักบินอวกาศสูดดมเข้าไปโดยบังเอิญซึ่งเป็นอันตรายได้ อะไรคือสิ่งทดแทนที่ดีสำหรับวัตถุดิบหลักยอดนิยมนี้ ตอร์ติญ่า ใช่ ตอร์ติญ่าถูกใช้แทนขนมปังขณะอยู่ในอวกาศ สอง นักบินอวกาศไม่สามารถร้องไห้ได้เหมือนมนุษย์ทั่วไปบนโลก ดูเหมือนว่ามันจะยากที่จะซึมเศร้าหรือมีความสุขมากในอวกาศ หากนักบินอวกาศทำน้ำตาในอวกาศ มันจะไม่กลิ้งลงมาที่แก้มของพวกเขา แต่จะติดเป็นลูกบอลเหลวรอบดวงตาจนกว่าจะเช็ดออก ในอวกาศคุณสามารถดูน้ำตาของคุณลอยไปมาได้ สี่ อาบน้ำร้อน ในอวกาศนักบินอวกาศจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรทั้งหมดอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะน้ำ เนื่องจากมีน้ำหนักมากและมีราคาแพงในการขนส่ง นักบินอวกาศใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดกับน้ำที่บริสุทธิ์จากปัสสาวะแทนการอาบน้ำ น้ำจากความชื้นในอากาศและของเสียในร่างกายจะถูกรวบรวมและกลั่นเพื่อดื่มและอาบน้ำ สี่ นักบินอวกาศไม่สามารถนอนหลับได้ตามการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ บางครั้งนักบินอวกาศจะสัมผัสกับดวงอาทิตย์ตกได้ถึง สิบหก ดวงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นตารางการนอนหลับของพวกเขาจึงอาศัยรูปแบบแสงที่ตั้งโปรแกรมไว้ภายในยานอวกาศ พวกเขาจะต้องผ่านการฝึกการนอนหลับก่อนที่จะเปิดตัว พวกเขาไม่สามารถนอนบนเตียงได้ แต่จะผูกตัวเองแทนที่ในถุงนอนที่ติดกับผนัง เพื่อป้องกันไม่ให้ลอยไปมาในขณะที่งีบหลับ ห้า นักบินอวกาศไม่สามารถเขียนโดยใช้ปากกาธรรมดาได้หมึกในปากกาต้องใช้แรงโน้มถ่วงในการไหล ในปีพศสองพันห้าร้อยแปด Fisher Space Pens ได้รับการจดสิทธิบัตร และตั้งแต่นั้นมาก็ใช้ในอวกาศ สิ่งนี้ทำให้นักบินอวกาศสามารถเขียนด้วยแรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์ เนื่องจากตลับของปากกาถูกกดดันด้วยไนโตรเจน จึงดันหมึกไปที่ปลายปากกาแม้ว่ามันจะคว่ำลงก็ตาม หก นักบินอวกาศไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ในปีพศสองพันสิบห้า มีการเสนอให้บริโภคเชอรี่พร้อมอาหาร แต่ไม่เคยขึ้นสู่สถานีอวกาศ เนื่องจากความไม่พอใจของสาธารณชนเกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์ในอวกาศ ดังนั้นองค์การนาซาจึงกำหนดห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในอวกาศ เจ็ด นักบินอวกาศไม่สามารถใช้ห้องน้ำได้ตามปกติ นักบินอวกาศจำเป็นต้องรัดตัวเองกับโถส้วมเพื่อไม่ให้ลอยไปและดูแลทุกอย่างให้เข้าที่ถ้าไม่งั้นสิ่งนี้นำไปสู่สถานการณ์ที่สนุกสนานและน่าอับอายที่เรียกว่าปลาเทราต์สีน้ำตาล ซึ่งคุณจะต้องไล่ตามผลิตภัณฑ์ลอยน้ำที่พลาดชาม แปด นักบินอวกาศไม่สามารถแปรงฟันได้ตามปกติ นักบินอวกาศกลืนยาสีฟันที่ใช้แล้วหลังแปรงฟัน และเพื่อทำความสะอาดแปรงสีฟัน เมื่อเสร็จแล้วพวกเขาจะดูดน้ำและบ้วนลงบนแปรงสีฟัน เก้า นักบินอวกาศไม่สามารถลิ้มรสในอวกาศได้เช่นกัน นักบินอวกาศสูญเสียความรู้สึกเนื่องจากของเหลวในร่างกายเคลื่อนไหวแตกต่างกันเนื่องจากไม่มีแรงโน้มถ่วง ของเหลวที่จำเป็นในขาจะไปที่ศีรษะและสามารถอุดช่องจมูกได้และทำให้ความรู้สึกของรสชาติลดลง สิบ นักบินอวกาศไม่สามารถโกนหรือตัดผมได้ตามปกติ ลองนึกภาพผมลอยไปมาในห้องโดยสาร เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานั้น นักบินอวกาศจึงใช้มีดโกนดูดพื้นที่พิเศษซึ่งติดอยู่กับเครื่องดูดฝุ่นที่ดูดไรผมทั้งหมด นักบินอวกาศต้องเสียสละอย่างมากในขณะที่พวกเขาเดินทางไปยังอวกาศ นอกเหนือจากอันตรายในการเดินทางในอวกาศ และเวลาที่อยู่ห่างจากครอบครัวแล้ว นักบินอวกาศยังต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ อันเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงที่เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานในอวกาศ สำหรับเราบนโลกควรขอบคุณที่แรงโน้มถ่วงทำให้เราลงสู่พื้นโลกและมีพื้นฐานที่ดี จนกว่าจะถึงครั้งต่อไป ดูต่อมากรู้มากเห็น ค้นพบเพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติม